ผู้ใดเฮ็ดอหย่างอะไรสั่นล่ะ แต่ก็ตามภาษาละพี่น้อง คนเรามีสูตรมีโมโหเป็นช่วง ช่วงข่อยเงียบข่อยว่าเงียบข่อยบ่เว้าบ่ว่าถึงเลยแต่ว่าช่วงใดข่อยสติแตก ข่อยก็เป็นคนเนาะพี่น้องลางเทื่อข่อยสติแตกลางเทื่อ ข่อยก็บ่เว้าเด้บ่เว้า อิหยังก็สร้างให้มันเกิดขึ้นด้วย แต่เรื่องลูกเขาบ่เทื่อบ่เว้าถึงเลย บ่แตะเลยล่ะ เพราะว่าแตะแล้วเป็นเรื่องเป็นราวบ่แตะ ไม่แตะ กำลังส่งลิงก์ให้นะครับมีเวลาซื้อบัตรอีก1 นาทีนะครับ โอนเงินเลยนะครับ129 บาทนะครับรับชมความสนุกแบบจัดหนักจัดเต็ม ข่อยบ่บอกถึงดราม่าเด้อพี่น้องเบี้ยคำสิงห์ดาข่อย ไม่โทรมาจมไม่ข่อย เศร้าเศร้าเศร้าแล้วอ่ะ ดาราห้ามพูดอะไร เขาเป็นดาราแล้ว
ไปอะไรแม่ดู เรื่องลาย มีเสียง หาเลขสองตัวแล้วลง ต้องตัวเขา
บ่บอกข่อยบ่บอกพี่น้องแล้วพาข่อยว่าบ่นี่หลายข่อยบ่เว้า FC หาลาตัวดีพาข่อยเว้า เบสคำสิงเบสคำสิงเท่านั้นที่จะจัดการเพื่อนฟินแลนด์ได้ ข่อยอยู่มอยแม่ ของข่อยจังซี่ล่ะ แต่ว่ากันมันก็สิมีมือระเบิดมือศูนย์แน่ มือโมโหแน่มันก็บ่ได้ว่าสิ perfect ซุมื้อหรอกพี่น้อง มีมือบาขึ้นมือมีอันนี้ขึ้นแน่ก็ธรรมดาของคน เราอายุ25 ปีเนาะเราก็เป็นวัยรุ่นอยู่เราก็มี แบบ อารมณ์เฉียวฉุนฉุนเฉียวอยู่แต่ว่าเราถือว่าเราเป็นคนที่ ควบคุมตัวเองได้ค่อนข้างดีแล้วก็ มีสติในการใช้ชีวิตมากอยู่นะ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ พังกว่านี้อีกแต่ว่าเนี่ยคือผม เขาเรียกว่าอะไรเราเป็นถ้าเป็นเจ้าคนนายคนนี่เขาก็ต้องวางตัวมันเปลี่ยนน้ำ แต่นี่บอกว่าเราเป็นตัวอย่างให้กับลูกๆในค่ายโตเกียวมิวสิก เขาเป็นตัวอย่าง เขาเป็นตัวอย่างแต่อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นคนนะบางทีมันก็มีความแบบ สูนโมโห คือแต่ด้วยความว่าเราเป็นอินฟูเราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราจะทำแบบที่ เราอยากทำไม่ได้อย่างนี้บอก หลังกล้องเราอยากหน้าบิดหน้างออยากนอนหลับตีลังกาเราทำได้แต่ว่าหน้ากล้องเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีต่อสังคมแล้วก็ลูกๆการวางตัวเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ทำยังไงให้คนรักทำยังไงให้คนเมตตาอยู่ตลอดเวลามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากแต่ก็ต้องทำ นะครับ คือมันยากนะถ้าอะไรเงี้ยต้องมีความอดทนนะ ผมไม่เคยไปฟ้องผมไม่เคยไปนั่งฟ้องแฟนคลับแฟนเพลง อย่าพูดเรื่องนี้ค่ะไม่ได้พูดเรื่องไหนพูดถึงเรื่องวุฒิภาวะ ผมอ่ะ คืออย่างที่บอกแล้วผมน่ะไม่ค่อยพูดคำหยาบคายออกสื่อด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่เป็นแบบคอนเทนต์ขายของอะไรอย่างเงี้ย ตลกเนี่ยผมทำนะ RFC บอกว่าอยากให้ส่งลิงก์อีกเดี๋ยวผมให้เวลาอีก5 นาทีนะครับในการซื้อบัตรเนาะ ให้เวลาอีก5 นาทีในการซื้อบัตรนะครับ ในการซื้อบัตรให้เวลาอีก5 นาทีนะครับ อีก5 นาทีผมส่งให้อีก FC ไม่พอใจไม่จุใจ FC บ่จุใจในการซื้อบัตรซื้อวันนี้ดูกี่วันถ้าซื้อวันนี้ดูได้2 วันนะครับดูวันนี้นะครับผมที่ อุบลเต็มวงใหญ่แล้วก็ วันที่21นครนายก นครนายกงานบวงงานแก้บน วิธีการซื้อบัตรนะครับดูคอนเสิร์ตคืนนี้ยังไงนะครับผมมีนักร้องรับเชิญคือคุณกิ๊กรุ่งนภา กิ๊กรุ่งนภากดเข้าไปในลิงก์ตรงนี้ลิงก์ที่ผมปักหมุดให้ราคา129 บาท ผมจะส่งบัตรให้เลยวันนี้ใครซื้อตอนเนี้ยได้บัตรกับมือผมเลย ใครซื้อบัตรตอนเนี้ยถือว่าได้เป็นบัตรกับในมือผมเลยจากมือผมเลย เนี่ยใครซื้อวันนี้ก็จะได้บัตรและรูปภาพถ่าย สุดชิคน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> แต่จริงๆแล้ว FC ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ในมุมมองของในมุมมองอะเราเป็น CEO ค่อนข้างอายุน้อยเราอยู่ในหลายๆบริบท บางทีมันก็จะเป็นโรคประสาทมันบอกบางทีมันก็จะเป็นสูตรโมโหขึ้น พี่ผมไลฟ์สดอยู่
ไม่ มึงอะน้องรักยังรู้คือมันทัวร์ลงนะ
ไลฟ์สดอยู่พี่ไม่พอดีแหละ พอดีแหละ FC อยู่นี่ FC แบบเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าผมกับพี่มีปัญหากันเรา คือผมกับพี่เค เนี่ยไม่มีปัญหากันนะคือต้องบอก FC ก่อนว่าอันนี้ผมไลฟ์สดอยู่ ต้องบอก FC ก่อนว่าแบบเนี่ย คือพี่เคเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าให้งานน้องๆโตเกียวมิวสิคคือตลอดปีเลยนะครับแต่ว่าเรื่องดราม่าต่างๆคือเราไม่รู้จะว่าคือดราม่าอะไรเนาะผมก็ส่งให้ดูว่าเมื่อวานนี้มีการไลฟ์สดก็อาจจะแบบ มีการตีความหมายไปทางผิดบ้างถูกบ้างหมายว่าทั้งคนดูและคนฟังและคนพูดอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งในทั้งนั้นคือ ผมกับพี่เคคือไม่มีปัญหากันนะครับทุกคนแล้วก็ จริงๆแล้วพี่เคก็ถืองานของเราคือว่าเยอะมากปีนี้คือพี่เคก็คือ โอ้ แทบทุกเดือนต้องมีงานพี่เคเพราะฉะนั้นแล้วบ่อยาก FC ไปด่าพี่เคบ่อยากแบบว่าอหย่างสีแต่ว่ากับบุญว่าจะว่าอย่างอันนี้เขาบ่ได้ไปฟังเราจะว่าอย่างเขาบ่ได้ฟังพี่เคแต่ว่า เห็นแต่เขาด่ามาเจ้าอหย่างบ่รู้เต็มไปหมด
เขา เอาพี่ไม่รักน้องมั้ง
คือจริงๆแล้วพี่เค ก็ขายงานให้เราเยอะมากแล้วก็เดือนเดือนหนึ่งอ่ะปีเมื่อกี้พี่เคคือได้เงินพี่เคเยอะมากพี่เคพาไปลงร้าน ไม่ว่าจะได้กำไรขาดทุนพี่เคก็จ่ายเต็มตลอด พี่เคมันเป็นผู้จัดที่แบบบ่มีเคยปัญหาเรื่องเงินพี่น้องคืออันถ้าเกิดพูดเรื่องงานเนาะแต่เรื่องดราม่าอะไรคือผมไม่รู้ คือผมไม่รู้ว่าผมว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆเพราะเมื่อวานเนี่ยผมก็ทำงานทั้งวัน ทีนี้พอมาไลฟ์สดเขาก็พูดถึงพี่อยู่เมื่อกี้เนี่ยผมก็เลยอ่ะ โอเคเผื่อพี่เคว่างจะโทรกันแล้วก็ให้บอกว่าจุดประสงค์ว่าผมไม่มีเจตนาอะไรกับพี่เคที่ไม่ดีนะแต่ว่าผมมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับดราม่าอะไรเห็นเขาไปทัวร์ลงอะไร คือผมไม่เคยไปบอกว่าใครไปทัวร์ลงใครแต่ว่า FC อาจจะเข้าใจผิดว่า อะไรยังไงผมก็ไม่รู้นะอันเนี้ย
พี่ไม่ได้นี่แสงจันทร์อ่ะมันมีคอมเมนต์อ่ะเยอะมากเป็นพันข้อความพี่ก็เลยได้บอกว่า เดี๋ยวผมจะคุยกับพี่เขาแต่เขาตามบางคำไงบอกอย่างนี้คุยกับพี่
เออ
บอกอยากให้บิ๊กไปดูหน่อยว่าคนที่ไปคอมเมนต์เนี่ยมันเป็น FC ของบิ๊กหรือเปล่าว่าทำดราม่าแบบเนี้ยมันจะทำให้บิ๊กเสีย
โอ้พี่ ผม ก็เลยไปดูเมื่อเช้ามันเด้งมาเนาะผมไปดูว่าเขาดราม่าอะไรกันในเพจร้านแสงจันทร์อะไรเพราะผมก็จะไปเล่นเหมือนกันใช่ไหมล่ะเดือนหน้า
ใช่ใช่
ทีเนี้ยผมเลยบอกว่าผมไม่รู้จักใครพี่พันกว่าคนอ่ะคือไม่ใครก็ไม่รู้ตัวเองหมด
อืม
พี่ต่อให้เป็น FC ผมก็ไม่รู้จักนะเพราะผมไม่รู้จักใครอยู่แล้ว
ใช่ใช่พี่ยังบอกว่า คือบิ๊กก็เป็นน้องพี่ยังบอกว่าพี่กับบิ๊กเนี่ยวันที่บิ๊กเดินออกมาวันที่พี่ก็หลายๆอย่างอ่ะ
เอาอย่างนี้เด้อ เอาอย่างนี้มันมีคนปั่นเจ้าเวลาเจ้าได้สดเจ้าต้องมีสติเด้เขาจะปั่นให้เจ้าพูด มันจะมีประเภทนี้ด้วยไหมครับว่าพี่เคพูดเรื่องนี้หน่อยค่ะพี่เคพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หน่อยค่ะ แล้วเราก็จะลงลืมข่าว
พี่พูดหลายครั้งแล้วว่า เอาทั้งคู่อ่ะเป็นน้องเลยพี่ไม่เข้าข้างใครน้องผมเป็นน้องพี่ทั้งคู่แล้วพี่อ่ะสามีก็รู้อยู่ว่าพี่รักหลาน ใช่ไหม
ครับ
หลานอ่ะทั้งคู่พี่ไม่เข้าข้างใครเลย
ฟิลเตอร์เขานะพี่ พี่เคคือ
มันหลา
เอาจริงนะ
มัน คือส่วนตัวพี่จะไม่ยุ่งเลยพี่จะยุ่งแต่เรื่องงาน
ใช่ คือจริงๆแล้วนะพี่น้องอันนี้ผมไม่รู้ว่าระหว่าง พี่เคกับใครเป็นยังไงแต่ว่าระหว่างผมกับพี่เคเนี่ยคือโอเคแล้วก็พี่เคก็ขายงานให้ผมสุดๆพี่น้องเพราะแล้วสำหรับผมกับพี่เคไม่มีอะไรกันนะแต่ว่าถ้าดราม่าเรื่องร้านเรื่องอะไรนะคือผมไม่รู้จริงๆว่าใครลงไปคอมเมนต์ด่ากันอะไรเงี้ยผมไม่รู้แล้วก็ ไปดูอีกทีนึงคือคอมเมนต์หลายพันคนมากพี่ผมจะสามารถรู้จักคนเป็นพันคนได้ไงถูกปะล่ะ ผมก็ไม่รู้จัก
พี่เกรงใจร้านเขาไงผมสงสารร้านเขาไอ้บินอ่ะพี่
ผม
ไม่รู้เลยเต็มไปหมดเลยพี่เนี่ยอะไรโอ้ตายแล้ว
คือผมก็ไม่สามารถแบบบอกว่าทุกคนอย่าเข้าไปด่านะมันไม่ใช่เรื่องของผมไงเหนือบอลมันคนที่เข้าไปด่าก็อาจจะไม่ใช่เพียงกับผมก็ได้เขาอาจจะเป็นคนอื่นที่เขาแบบ
ใช่เข้าใจแต่ว่า
เออ
พี่แต่ว่าเขาไม่ตีความหมายว่าพี่อะ ว่าบอกบิ๊กเอาทัวร์ไปลงบิ๊กเอาว่าบิ๊กเอา FC ไปลงร้าน คือเขาดูไม่หมดอ่ะเอาไง
อะไรใครจะว่าอะไรผมไม่ซีเรียสหรอกแต่ว่าผมอ่ะเจตนาผมมันคือไม่รู้เรื่องจริงๆว่า ขนาดพี่ไลฟ์ใช่ไหมผมเข้าไปคอมเมนต์ว่าสู้ๆนะพี่ผมออกมาเลยเพราะผมไปขึ้นเครื่องบินต่อผมไม่ได้ฟัง
พี่เห็นอยู่ก็พี่ก็เข้ามาดูคือ ตอนเนี้ยเดี๋ยวหลังบ้านพี่โทรหามันมีอะไรบางอย่างนะพี่รู้การโกงกันปั่นนะ FC จริงไม่จริงอะไรเงี้ยแต่เรื่องพี่กับบิ๊ก
ใช่ พี่เค
พี่กับบิ๊ก
ผมว่ามันจะเป็นมันอย่างนี้มันจะเป็นการปัดเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีคนเมนแล้วเราทำให้เราโมโหทำให้เราพูดออกมาสินะ นี่
พี่ก็พูดตรงกลางเสมอว่า
คือคน
จะให้ผมไปเลือกข้างใครผมไม่เลือกผมเป็นน้องผมบิ๊กก็น้องผม
อืม
โตเกียวผมเป็นน้องผม
อืม
ไอ้มันก็มันก็น้องอ่ะตามแล้วถามว่าพี่ผมก็จะให้มันแล้วมันก็หลานผม พี่พูดอย่างเงี้ยคือมัน
อืม
จะให้พี่ทำยังไง พี่จะให้พี่เลิกข้างบิ๊กก็ไม่เลิก
ใครเข้าใจอยู่ ใครเข้าใจเจ้าอยู่ว่าเจ้าอยากเป็นกลางเป็นหยังแต่ว่าความเป็นกลางสิ มันกับรายละเอียดมันเยอะนะพี่ถ้าอ่ะ
ก็เนี่ยตอนเนี้ยพี่ไปหาไอ้ เอาตรงๆไปหาอีกฝั่งนึงไม่ต้องถามอีกฝั่งนึงโอ้พี่ เมื่อกี้นะพี่คุยกับโบ๊ทพี่โทรหาโบ๊ท
อืม
ถามพี่เอาคิวน้องเนี่ยมาเลยนะโบ๊ทไม่บอกพี่เค คิวติดพี่ติดวงใหญ่พี่ติดบิ๊กไปต่างประเทศพี่ถามว่าจริงไหม
อืม
ถามพูดได้เลย
เอาอย่างนี้ผมไม่สรุปแต่ดราม่าเนาะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าดราม่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผมมีสรุปง่ายๆคือว่าระหว่างผมพี่เคไม่มีปัญหากันนะแต่ว่า FC ก็จริงๆแล้วพี่เคนะถืองานให้เราเยอะมากแล้วก็ พี่น้องเขามีงานออกผับเข้าผับกรุงเทพนี่แทบเป็นพี่เคแทบ เกือบทุกคิวเลยเพราะฉะนั้นแล้ว ผมว่าดราม่ากับพี่เคแต่ว่าส่วน FC สิดราม่าผมก็หามว่าไดเพราะว่าผมโมจากไผดี
แมนเข้าใจเข้าใจน้องเลย
ในเพจ ใช่พี่
พี่เข้าใจน้อง
ในเพจร้านนะผมเข้าไปดูแล้วผมก็จะพยายามว่าเออมันใช่ FC ใช่ไหมวะแต่ไม่รู้จักใครเลยจักมาจากไหนไม่รู้คนอยู่ในพื้นที่แหม
แ
เออ ผมก็คิดอยู่นะว่าหรือแฟนคลับกูหรือเปล่าวะเสียใจแต่ว่า ผมไปอยู่ผมไม่รู้จักจะใครเป็นใครเนี่ยมันคือเป็นคนอื่นนะแม่คนที่แบบว่าเริ่มมาเจออะไรอย่างนี้นะแม่
ก็คือพี่ก็ คือที่พี่พูดกับพี่คือพี่อยากคุยกับพี่ว่ามันพี่แม่งก็เก็บเหมือนกันนะพี่อ่ะ คือมันก็น้องทั้งคู่อ่ะจะทำยังไงอ่ะพี่ถามว่ามันก็น้องอ่ะมันก็น้องแต่ว่าเรื่องส่วนตัว ทะเลาะกันแล้วเราไม่ยุ่งพี่ไม่เคยไปยุ่งเลยพี่ก็เองพี่ไม่เคยไปก้าวก่ายพี่มันแบบ
อืม ใช่ คือจริงๆแล้ว คนด่าผมไม่ด่าผมไม่ได้ไปดูด้วยซ้ำเพราะว่าผมไม่ดูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมทำงานช่วงนี้เนาะ ก็เห็นอยู่ข่อยไลฟ์สดมือละสามงานแลน แดนเป็นสามงานแต่ว่า นั่นแหละก็ไม่เป็นไรก็อยากให้ FC รู้แต่ว่าระหว่างข่อยกับพี่คีบยังกันเด้อแค่นั้นล่ะ
รักกันอยู่แล้ว
ส่วน ด่ามาอย่างเจ้ากับไปจัดการเอาเจ้าข่อยบ่รู้เรื่องมันเจ้าดอกเจ้าไปบอกอีหยังของเจ้านั่น
คนไม่มีอะไรรักกันแค่นั้นเดี๋ยวไม่ขัด
โอเคเอารักกันรักกันนะจ๊ะ
รักกันนะ
โอเคเดี๋ยวพี่โทรหา
รัก FC รัก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกนะ
เออเจ้ากันรักทุกคนนั่นล่ะ เจ้าจะไปไล่ตามคอมเมนต์ไลน์เจ้ามีสติด้วยกัน
ไม่ไลฟ์แล้ววันเมื่อวานนี้พี่ไลฟ์เพราะว่าพี่เห็นคอมเมนต์พี่ลงที่ผับเขาไม่รู้เรื่องด้วยเอาตรงๆอ่ะ
ใช่ แต่พี่ต้องวางใหม่ว่าการที่คอมเมนต์ในผับนะมันไม่ใช่ว่า FC ผมไปด่าคนอื่นเนี่ยมันเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ FC ผมก็เยอะเหมือนกันนะชินะเออนั่นแหละ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
การที่คนด่ากันนะมันไม่ใช่ว่า FC ผมเนี่ยมัน ตีมไม่เหมือนเจ้าผู้ใดเนี่ยสิ ในโซเชียลนะแม่
เอายาดมไปด้วยนะยาดมอ่ะอย่าลืมยาดมพี่นะยาดม
โอเคจ้าจ้าจ้า โอเคพี่เคครับผม
โอเคน้องรักรักกันรักกัน
คือผมไม่รู้ว่าดราม่าอะไรหรอกแต่ว่าผมรู้แค่ว่าผมมีจิตใจที่ไม่อยากมีปัญหากับใครอยู่แล้ว ส่วนดราม่าอะไรของแกให้แกไปจัดการของแกเอง ผมไม่เคลียร์ให้เพราะไม่ใช่เรื่องของผม ไม่เป็นไรผมไม่รู้ว่าเกิดจากหยังที่ด่ากัน เกิดจากหยัง แล้วถามหน่อยว่าเพจอื่นช่องอื่นที่เขาด่าผมอ่ะ ใครเป็นคนสั่งอ่ะไม่มีใครสั่งหรอก โอ้ย การที่คนด่ากันในเพจใน Facebook ในโซเชียลทุกวันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เราทำตัวน่ารักเขาก็ชม ทำเป็นตาซังก็ซังสิ ก็แค่บอกเรามีสติขนาดพี่น้องแล้ว เถ่าเราอาจจะไม่มีสติเราอาจจะแบบว่า โดน FC คอมเมนต์สินะ FC รีบซื้อบัตรเลยนะครับ ขออนุญาตขายบัตรต่ออีกนิดนึงโอ้เห็นบ่เนี่ย FC กำลังส่งลิงก์ FC กำลังส่งสลิปนี่